นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Nissan March รุ่น 1.2 S MT ราคา 420,000 บาท เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่น ที่เป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับคนเมือง ด้วยรูปลักษณ์ที่เล็กกระทัดรัดทำให้สามารถขับขี่ในตัวเมืองได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว อีกทั้งยังมีดีไซน์และสีสันสะดุดตา ด้วยดีไซน์กระจังหน้าแบบรังผึ้ง หลังคาสปอร์ตที่ดูทันสมัย และไฟท้ายแบบ LED ยังคงได้รับการพัฒนาภายในคอนเซปต์ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังจากเครื่องยนต์ HR 12DE 3 สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,198 ซีซี 79 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที ลดแรงเสียดทานให้อัตราเร่งดี พร้อมแรงบิดสูงสุดในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำ ประหยัดน้ำมันมากกว่า ปล่อยมลพิษน้อยกว่า ระบบเกียร์แบบ CVT มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวก และอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม เช่น กระจังหน้าแบบ V-Sharp เครื่องเสียงดีไซน์พิเศษ มาตรวัดอัจฉริยะ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบควบคุมและกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EBD ระบบ Immobilizer กุญแจนิรภัย ในส่วนต่างๆทั้งหมดนี้ ก็เพื่อให้คุณขับรถได้ความประทับใจและสะดวกสบายนั่นเองครับ